สุดท้ายแล้วเพื่อนนี้ รถถังฟื้นคืนชีพ โอ้โห อัพเกราะเจ้ารถถังก่อนเลยอย่าโอ้โหเสริมหัว อัปเกรดขั้นสุดท้าย โอ้โห สว่านม่วง ไข่จระเข้ครับผมสุดยอด ฟักไข่จระเข้โอ้โห นี่มันจระเข้หรือจิ้งจก เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Car Eats Car สาม รถเขมือบรถกันในตอนที่ สิบ กันแล้วนะครับผมสำหรับใน part ที่แล้ว เราก็ได้ทำการปลดล็อกเจ้ารถ Berserker ใบเลื่อย พร้อมกับเจ้ารถแมลงปีกแข็งจาก dungeon ก็เรียกได้ว่าพิเศษกันเลยทีเดียวนะ ปลดล็อกกันถึง สอง ตัวกันเลยสำหรับในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำการฟื้นคืนชีพเจ้ารถถังที่หลายๆคนอยากจะเห็นกันนะ น่าจะเป็นรถที่มีความสุดเท่กันอยู่ นอกจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะทำการตามหาไข่ฟองใหม่ ใช้ใน part ต่อๆไปกันนะ ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋ในการขับรถเขมือบรถในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ ไปเลยเพื่อน ฟื้นคืนชีพเจ้ารถถังแทงโคมิเนเตอร์ประกอบชิ้นแรกเข้าไป ชิ้นที่สองโอ้โหล้อกับเฮ้ยสว่าน ชิ้นที่สามตัวรถสุดท้ายแล้วเพื่อนนี้ รถถังฟื้นคืนชีพ โอ้โห แม่อย่างกับเป็นรถที่สามารถยิงออกมาได้เลยนะ โอ้โห ท่าทางเจ้าตัวนี้จะโดดเด่นไปด้านพลังการป้องกันกับพลังการโจมตีใช่ไหมท่าทางจะโหดเอาเรื่องอยู่ เดี๋ยวเราจะทำการลงไปลุยที่ภายใน dungeon ด่านที่ สิบสี่ครับผม แม่ด่านหน้าก็น่าจะได้ไข่ฟองใหม่กันแล้วนะ หมุน spin ปั๊บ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 โอ้ยได้เพชรกับพลังการป้องกัน มาแล้วจ้าเจ้ารถถังสุดโหดนะผมอุ้ยเฮ้ยสามารถยิงปืนใหญ่ออกมาได้ด้วย เดี๋ยวผมมาตอนนี้โอ้โห ยิงลูกกระสุนรถถังเฮ้ยโอ้โหตายไปหนึ่ง แม่เจ้าหอยทากโอ้โหใจเย็นนี่ผมโอ้โหอุปสรรคเพียบเอ้ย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 อืมยิงตายสุดยอดสมกับเป็นรถถังประจันบานตอนนี้ก็อุ้ยสภาพเริ่มจะยับเยินเล็กน้อยไปปื๊ดโอ้โหทำไมแบบว่าแม่มีทั้งหนามมีทั้งเลื่อยมากมายไปหมดเฮ้ยเจ้าหนอนใจเย็นใจเย็นด้านบนก็มีหนามเออพลังป้องกันกลับมาแล้วเพื่อนบูทกันหน่อยนี่ตีลังกาหนึ่งตลบแม่พลังเทอร์โบนี่เป็นยังไงไม่รู้นะอุ๊ยอุ๊ยเรียบร้อย ตอนนี้ก็อู้บิน โอ้ยท่าทางรถคันนี้จะหนักเอาเรื่อง แม่บินไม่ค่อยจะไปฮึบตีลังกา โอ้โหบูทติดไอ้ถุงขยะให้ตายเถอะ อืม ตอนนี้แม่ เฮ้ย เส้นชัยละเพื่อน เราลืมดูพลังเทอร์โบของเจ้าตัวนี้กันเลยนะ โอ้โหเป็นแบบว่าปั๊มลมกันอีกแล้ว แล้วก็พลังการโจมตี นี่เป็นสว่านปั่นนะผม เดี๋ยวเราจะทำการอัปเกรดเกราะของเจ้ารถถังคันนี้กันเลยนะ อัพเกราะไปเลยเพื่อน โอ้โห เสริมด้านข้างกับบริเวณหลังหัว มีป้ายแบบว่าไม่เป็นตำรวจแล้วนะเนี่ย <laughs> ต่อไปก็พลัง boost เทอร์โบ จัดไปสิเทอร์โบ โอ้โห เครื่องพ่นลม แม่ท่าทางจะเป็นเทอร์โบที่แรงขึ้นแบบเห็นได้ชัดแน่นอน ต่อไปก็พลัง speed เปลี่ยนล้อกันหน่อยเจ้ารถถังอุ้ยมีถังน้ำมันด้านหลัง พร้อมกับล้อหน้าที่เปลี่ยนไป เพิ่มพลัง damage อัปเกรดสว่านนะผม นี่สว่านใหญ่กับกระบอกปลายปืนรถถังที่ใหญ่ขึ้น แม่เจ้าไข่ฟองนี้จะเป็นตัวอะไรกันนะ ไปตามหาไข่กันเถอะ หมุน spin ปั๊บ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 โอ้โห บวกเพชรกับพลังการโจมตีโคตรเยอะ มาแล้วจ้าเจ้ารถถังหนึ่งดาว โอ้โห ปืนใหญ่ของมันนี่สุดยอด เอาละปู้ยิง อุ้ย <laughs> แม่ตัวไหนมาเกะกะก็โดนยิงตายซะปึ๊บปรึ๊บเทอร์โบ โอ้โห เจอแบบว่าสกัด <laughs> แม่ไปไม่เป็นเรียบร้อยสว่าน เฮ้ยอยู่ด้านหน้านี่ตายแน่นอน แม่มีทั้งสว่านแล้วก็มีทั้งการยิงเฮ้ยชึบ น้ำกรดตรงพื้นนี่ช่างอันตรายเหลือเกินเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหมาด้านหลังมาด้านหลังใจเย็นเอ้ยไอ้จระเข้เฮ้ยบูทหน่อยเพื่อนอุ้ยเจอไอร้อนเจออุปสรรคที่ค่อนข้างอันตรายเหลือเกินแม่ทางใต้ดินอย่าอุ้ยเจอจรวดครับผมบูดบูทนิดหน่อยอือหืออือหือลอยหน่อยเพื่อนนั่นแหละปึ๊บปึ๊บอุ้ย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 อือหือจะล่วงไม่เป็นไรยิงมันเออเรียบร้อยมาบูทเข้าไปโอ้โหจะถึงเส้นชัยแล้วนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเก็บเกตพุ่งครับผมไปเลยเข้าประตู มีให้เราทำการสุ่มหาไข่ด้วย <laughs> อะไรวะเนี่ยจะได้ไหมนะเฮ้ยได้ไข่ครับผมสุดยอดเดี๋ยวเราก็นำไข่มาฟักกันเลยเถอะมาเลยจ้าฟักไข่สีน้ำเงิน alligator เฮ้ยไข่จระเข้ครับผมสุดยอดแม่คราวนี้เราจะได้เล่นเป็นเจ้ารถสัตว์เลื้อยคลานที่มีความเท่สุดๆกันไปเลยนะเอาละเพื่อนตอนนี้ไข่ก็รู้สึกฟองจะดูใหญ่ขึ้นนะเนี่ยเฮ้ยเห็นลูกตา <laughs> ฟักไข่จระเข้โอ้โหนี่มันจระเข้หรือจิ้งจก ตัวเล็กสุดๆ อื้อหือโคตรน่ารัก ดูสิเพื่อน โอ้โห คันแค่นี้ แม่โดนบี้ก็ตายแล้วมั้ง <laughs> หนทางยังอีกไกลนะ กว่าจะเติบโตเป็นเจ้าตัวนี้ ได้เวลาการอัปเกรดเจ้ารถถังอีกขั้นหนึ่ง อัปเกราะเจ้ารถถังก่อนเลยอย่าโอ้โหเสริมหัวกับปิดล้อด้านข้าง ปกป้องล้อไปด้วย จากนั้นก็พลังเทอร์โบจากเครื่องพ่นลม อัปเกรดเป็น นี้เป็นปืน เฮ้ย ปืนไอพ่น โอ้โห พลังน่าจะโหด ต่อไปก็ speed ครับผม อัปเกรด speed เปลี่ยนท่อด้านหลัง เฮ้ย เปลี่ยนล้อด้วย เริ่มจะเท่ขึ้นเรื่อยๆเลยนะ อัปเกรดสว่านกับกระบอกปืน อย่าโอ้โห เฮ้ย มีที่เล็งเพิ่มขึ้น แล้วสว่านก็ ปั่นรอบทิศทาง แม่ ถ้าเป็นเจ้าตัวนี้ใช่ไหม เปรียบเทียบกับเจ้า เอ่อ รถ Berserker เฮ้ย พลังโจมตีมากกว่ารถ Berserker ซะอีก ป้องกันมากกว่า เทอร์โบน้อยกว่านิดหนึ่ง speed เกือบจะถึง โอ้ ไม่ธรรมดานะเนี่ย ได้เวลาที่เราจะทำการประจนภัยในด่านใหม่กันแล้วนะ ออกสู่ท้องทะเลกันเลยเพื่อน ด่านที่ สามสิบเจ็ด หมุน spin ปั๊บปั๊บปั๊บดูสิ โอ้โห ได้ turbo boost ออกประจนภัยสู่ท้องทะเล โอ้โห ยิงปืนนะผม อย่าโอ้ยสว่าน เจาะทะลวงแป๊บเดียวตาย เฮ้ย สุดยอด อื้อหือ อะไรวะเนี่ย กล่องสมบัติ มา โอ้โห เป็นด่านที่โคตรล้ำ เฮ้ย วิ่งบนสะพาน ตีลังกาหนึ่งตลบ จ่า จิ้มศัตรู โอ้โห เฮ้ย รถตำรวจคราวนี้เป็นเจ้า แม่พวกฉลาม ใจเย็น นี่ จิ้มรถฉลามลอยครับผมอุ้ย ยิงปืนระเบิด มารถถังประจันบาน ออกสู่ท้องทะเล ว้าว นี่ เป็นไงพลังบูทโอ้โหธรรมดาที่ไหนล่ะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ว้าย ฟื้นคืนชีพ โอ้โห ประมาทเกินไปนิด นี่ โอ้จะรถถังตีลังกาได้ เฮ้ย บูท ว้าว สุดยอด แม่เส้นทางอาจจะโหดร้ายไปนิดหนึ่งนะ ด่านนี้ เข้าท่อไปเลยเพื่อน อู้ ด่านทะเลสุดสวยงาม ชื่นชอบด่านนี้จริงๆ ขออีกสักหนึ่งด่านหน่อยสิ หมุนสปิน ปั๊บปั๊บ อื้อหือ ได้เป็นเพชร สิบเปอร์เซ็นต์ ค่อยๆเดินทางนะเพื่อน คราวนี้สว่านปั่น อ่าโอ้ย ออกตัวด้วยกัน หงายท้องไปนิดหนึ่ง เฮ้ย ยกล้อยกล้อ อุ้ย โอ้ย เฮ้ย เส้นทางแบบว่า อื้อหือ ยากเหลือเกิน เกือบล่วง เฮ้ย เออ ฝ่าสมอมาได้ เอาละ เออ ต้องแบบว่าสร้างความ balance ให้กับร่างกาย โอ้โห เฮ้ย ยกหน่อย ยก โอ้ย เอ้ย เดินทางตรงชายหาดด้านล่าง โอ้ยนึกว่าจะตกน้ำตายซะแล้วเฮ้ยมีการเล่นวอลเลย์บอลอุ้ยใครสร้างกับดักตรงนี้วะเนี่ยนี่อยู่ตรงเรือครับผมอ๋อมีแบบนี้นี่บี้ครับผมอุ้ยยิงปืนใหญ่ใส่ศัตรู แม่ไอเราก็นึกว่ามีแต่อาวุธระยะประชิดไม่จริงนะเนี่ยเกมนี้มีความหลากหลายมากกว่าที่คิดเฮ้ยเออนั่นแหละโจมตีมัน ยิงยิงเอ้ยสุดยอดเฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหเฮ้ย เกือบล่วงกันอีกแล้ว เอาละอึบอืมบูทผมไป โอ้โหติดซุ้มเฮ้ยมีเรือตามหลังนี่เข้าประตู แต่รู้สึกด่านพวกนี้นี่อืมให้เงินน้อยเหลือเกินนะจะว่าไปก็ขอกลับฐานแป๊บหนึ่งไหนดูสิตอนนี้มีเจ้ารถคันใหม่ให้เราทำการปลดล็อกหรือยังเอ่ยโอ้โห นี่มันรถเมกะโรดอนอุ้ยต้องแบบว่าตามหาชิ้นส่วนต่างๆของรถปลาฉลามคันนี้นะได้เวลาที่เราจะมาทำการอัปเกรดรถถังขั้นสุดท้ายกันนะอัพเกราะของรถถังขั้นสุดท้ายโอ้โห มีการป้องกันลำตัวที่หนาสุดๆกันไปเลยสมกับเป็นรถถังที่มีความถึกที่สุดต่อไปพลังเทอร์โบจากปืนนี้กลายเป็นโอ้ยไอพ่นเจ็ตแม่ไม่พ้นเครื่องเจ็ตเลยนะเพราะยังไงก็มีพลัง boost แรงสุดๆเอาละอัปเกรด speed ขั้นสุดท้ายอย่าเปลี่ยนโอ้โหเปลี่ยนล้อด้านหน้าโคตรใหญ่แล้วก็ท่อไอเสียด้านหลังยกขึ้นต่อไปก็สว่านใบเลื่อยอัปเกรดขั้นสุดท้ายโอ้โห สว่านม่วงแล้วก็มีการเสริมด้านล่างของกระบอกปืนใช้ทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันดูคล้ายๆกับเป็นปืนลูกโม่เลยเจ้าตัวนี้ระหว่างเจ้ารถเบอร์เซอร์เกอร์กับเจ้ารถถังอย่าเบอร์เซอร์เกอร์ปะทะรถถังรถถังเอาชนะได้ขึ้นแท่นรถที่เก่งที่สุดในตอนนี้ยกให้เป็นอันดับหนึ่งไปเลยนะมาละจ้าด่านที่สามสิบเก้าครับผมหมุน spin ปั๊บปั๊บไหนดูสิโอ้โหโหแทบไม่บวกอะไรเลยนะไปเลยจ้าสว่านม่วงปั่นศัตรูเจ้ารถถังเฮ้ยโอ้โหเจอปืนแม่ปืนใหญ่ฮือบูทอุ้ยตัวลอยครับผม มา ตีลังกาสักหนึ่งรอบเก็บพลังอือว้าวล่องลอยเฮ้ย เจอแบบว่าศัตรูหลากหลายหน้าตาอือระเบิดเจ้าฉลามไปก่อนเฮ้ยลงด้านล่างอุ้ยเกือบตกน้ำใจเย็นนะฟืดฟืดฟืดเออเฮ้ยนี่จิ้มทีเดียวตาย อุ้ยโจมตีแรงสุดๆอืมเจ้านี่อย่าโอ้โห โดนเจ้าลูกน้องของเรากัดเฮ้ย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 นี่สว่านทิ่ม มาดิวะโอ้ยดักหน้าดักหลังเฮ้ยนี่มันโอ้โหเจ้าเรือครั้งนี้ไม่ใช่เจ้าตำรวจแต่เจอกับ ศัตรูที่แปลกประหลาดครับผมนี้ช็อตไปทีนึงเอาละตีลังกาครับผมฟิวบูทหน่อย ตีลังกาอีกรอบนึงเก็บเกตสักสองรอบแล้วก็บิน ปืดอย่าโอ้โห สุดยอดไปเลยนะเล่นด่านต่อไปกันเลยด่านที่สี่สิบแม่หนทางอยู่ที่ทะเลนี่อุ้ยไกลเหมือนกันนะมีเพื่อนอีกตัวนึงให้เราช่วยอืมดูเหมือนว่าจะเป็นรถหรือว่าเป็นเรือก็ไม่รู้มาด่านที่สี่สิบหมุนสปินปั๊บปั๊บโอ้โห บวกเทอร์โบศัตรูเอ๋ยอยู่ไหนเอ่ยอย่าโยนระเบิดใส่ก่อนตอนนี้เก็บ boost บิน อย่าโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีลังกาอืมรอบนึง แล้วก็ตรงนี้เอ้ยโอ้โหมีแบบว่าฐานมารองรับเอาละเอ้ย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 โอ้โหกับดัก แม่จะมาทำอะไรเราวะเนี่ยไม่ได้แอมฉันหรอกเอ้ยชนเรียบร้อยโอ้โห สมกับเป็นเจ้ารถถังสุดแข็งแกร่งโอเคนะครับผมก็สำหรับใน part นี้เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะจะบอกว่ารางวัลประจำวันของเราตอนนี้เราก็ได้รับเจ้ารถคันใหม่มาแล้วนั่นก็คือเจ้ารถคันนี้นะนี่คาร์โบนเจ้ารถกระดูกจากนรกสำหรับใครที่อยากจะดูเจ้าคันนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะหรืออยากจะดูเจ้ารถจระเข้จิ้งจก หน้าตาโคตรตลกยังไงก็คอมเมนต์บอกพี่ได้เหมือนกันแต่สำหรับเจ้ารถเมกะโลดอนอาจจะต้องเก็บชิ้นส่วนไปก่อนถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่ตีในการทำตอนหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจูบจูบ